สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธี ตั้งค่าหรือการเลือกหน้าปกคลิป Shorts ใน YouTube นะครับ โอเคนะครับ เมื่อเพื่อนๆต้องการที่จะ อัพคลิป Shorts นะครับ ก็แนะนำให้มาอัปโหลดคลิปผ่านแอป YouTube นะครับ เข้าแอป YouTube นะครับ แล้วก็กดเครื่องหมายบวกนะครับ อ่าแล้วก็เลื่อนมาที่แท็บ Shorts นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็เลือกวิดีโอที่เพื่อนๆต้องการที่จะอัปโหลดเป็น Shorts นะครับ อย่างเช่นตัวอย่างผมจะอัปโหลดคลิปนี้ขึ้นนะครับ นี่ครับ กด
อาคารจอด
เสร็จสิ้นไปเลยครับ เดี๋ยวรออัปโหลดสักครู่นะครับ โอเค เมื่อระบบประมวลผลเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็กดเครื่องหมายถูก เพื่อ ขั้นตอนต่อไปได้เลยนะครับ กด
อาคารจอด
ถัดไปได้เลยครับ อ่าแล้วก็มาถึงขั้นตอนนี้นะครับ เพื่อนๆก็อาจจะตั้งชื่อคลิปอ่าอย่างเช่นผมจะตั้งชื่อตามตัวเลยนะครับ ที่จอด รถ อัตโนมัติ ท่าเรือ แหลมบาลีไฮนะครับ โอเค ให้เพื่อนๆมา กดรูปดินสอนะครับ ในรูปตัวอย่างคลิป ที่มุมบนด้านซ้ายตรงนี้นะครับ นี่ครับ เพื่อนๆก็สามารถเลื่อนดูภาพแต่ละช็อตนะครับ ว่าเพื่อนๆต้องการให้ภาพไหน ขึ้นเป็นภาพหน้าปกของคลิป Shorts ของเราก็สามารถเลือกตรงนี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเลื่อนดูนะครับ โอเค ถ้าสมมุติว่า ผม ต้องการเอารูป อ่ารูปนี้ขึ้นนะครับ เป็น หน้าปกคลิปนะครับ หรืออ่ะรูปนี้นะครับ ก็กดเสร็จสิ้นนะครับ ระบบก็จะโชว์คลิปอ่าหน้าปกของเรานะครับ คลิป Shorts เป็นปกตัวที่เราเลือกนะครับ ตั้งค่านะครับ ไม่ใช่ คลิปสำหรับเด็กนะครับแชร์เป็นสาธารณะไปเลยนะครับ เราจะกดอัปโหลดนะครับ เดี๋ยวรอระบบอัปโหลดสักครู่ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างคลิปกันนะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ โอเค วิดีโออัปโหลดเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปดูวิดีโอกันครับ อันนี้คือในหน้าสตูดิโอของเรานะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นรูปที่เราเลือกให้มาเป็นภาพปกคลิป Shorts ของเรานั่นเองนะครับ ง่ายๆแค่นี้แหละครับผม วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ